สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายที่ฮักแพงสู่หม่องสู่แจ ว่าจะเป็นพี่น้องชาวไทยชาวลาว หรือว่าพี่น้องชาวไทยเฮาในต่างแดนที่ฮักแพงที่คิดฮอดคิดถึง ทุกๆท่านเนาะค่ะ หลายๆมื้อที่ผ่านมาเนาะค่ะ ลิลลี่ได้เดินทางข้ามจังหวัด จากมุกดาหารสู่อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนครแบบด่วนๆเนาะค่ะ นี่ได้ข่าวจากหลานชายเนาะค่ะ โทรมาบอกว่าพ่อได้เสียแล้วเนาะค่ะ พ่อนี่คือลุงเนาะค่ะ คือลูกชายของป้า ถือเป็นญาติผู้ใหญ่คนสุดท้ายของป้าเนาะค่ะ เป็นลูกของป้านี่ ถือว่าเป็นญาติคนสุดท้ายก็ว่าได้เนาะค่ะ ค่ะ ออกจากบ้าน ออกจากมุกดาหารในเวลาประมาณ 9 โมงกว่าๆเนาะค่ะ ก็ถึงสกลนครนี่ประมาณเที่ยงกว่าๆ แล้วก็มุ่งหน้าไปทางอำเภอวานรนิวาสอีก 70 กิโลเมตรเนาะค่ะ เป็นการเดินทางที่ยาวไกลเนาะค่ะ เมื่อไปถึงเนาะค่ะ ก็เพิ่นก็สิฌาปนกิจนี่ประมาณบ่ายโมง แต่ว่าหลานชายก็ถ่าซุมญาติที่ไปในมื้อนี้ ไปถึงจั่งได้ฌาปนกิจเนาะค่ะ ค่ะ พี่น้องป้องปายที่ฮักแพง ลิลลี่ขออนุญาตเก็บภาพนี้ไว้ในความทรงจำเนาะค่ะ ค่ะ หลังจากยายแม่เสียมาจนถึงลุงนี่เนาะค่ะ ลิลลี่ก็เสียญาติต่อๆกันมาเป็นคนที่เก้าเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ การเดินทางมื้อนี้ก็ไปกันอยู่เจ็ดคนนะคะ ลิลลี่กับเอื้อยเนาะค่ะ กับญาติๆ กับหลานๆเนาะค่ะ พอไปถึงเฮาก็เข้าไปกราบศพเนาะค่ะ ค่ะเกิดแก่เจ็บตายเนาะค่ะ เพิ่นว่าถือเป็นเรื่องธรรมดาของ สิ่งมีชีวิตในโลกเนาะค่ะ ก็ได้แต่ ทำใจยอมรับเนาะค่ะทุกคนก็ สิเป็นคือกันทุกคนเนาะค่ะพี่น้อง สิช้าหรือเร็วเท่านั้นเนาะ ค่ะนี่ก็เป็นการเก็บภาพ ไว้เป็น ที่ระลึกเนาะค่ะในงานครั้งนี้ นี่คือก็รวมญาติ ค่ะอีกบ่นานไปถึงแป๊บนึงเนาะค่ะก็พากัน กินข้าวกินน้ำเนาะไปฮอด อำเภอวานรนี่ประมาณ2 โมงเนาะค่ะพี่น้อง สถานที่เพิ่น ตั้งศพเนาะค่ะก็อยู่วัดโพธิ์ทอง อำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนคร อยู่ในวัดเนาะค่ะพี่น้อง ที่เผาศพกับ ที่ตั้งศพนั่นก็อยู่ใกล้ๆกันเนาะค่ะก็เลยบ่ได้มี การแห่ศพคืองานศพทั่วไป ค่ะจัดเป็นการจัดงานศพแบบเรียบง่ายเนาะค่ะพี่น้อง ตามประเพณีของ บ้านไผเมืองมันเนาะค่ะพี่น้อง อาจสิบ่คือกับ ทางบ้านของลิลลี่เนาะค่ะ
แล้วก็หยุด
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมา
สุขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมาทุกขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมาทุกขมาสุขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมา วิปากธัมมาวิปากธัมมาธัมมาเนววิปากนาวิปากธัมมาธัมมา อุปาทินุปาทานิยธัมมาอนุปาทินุปาทานิยธัมมาอนุปาทินานุปาทานิยธัมมา
ค่ะนี่ก็คือเจ้าภาพหรือว่าหลานชายของลิลลี่นั่นเองเนาะค่ะ
การเจ็บป่วยปกติคุณพ่อเพนเป็นคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่มีโรคประจำตัว เนื่องจากอายุที่มากแล้วและร่างกายอ่อนแอลูกๆก็ช่วยกันดูแลอย่างดีจนที่สุดถึงวาระสุดท้ายเมื่อวันที่ 7 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 เวลาประมาณ 4:30 น.คุณพ่อเพนก็ได้จากไป อย่างไม่มีวันกลับอย่างความโศกเศร้าเสียใจให้กับลูกๆและหลาน เพื่อเป็นการไว้อาลัยให้กับดวงวิญญาณของคุณพ่อเพนแข็งแรง ขออนุญาตกราบเรียนเชิญทุกท่านอยู่ในอาการสงบนิ่ง1 นาทีขอกราบเรียนเชิญครับ พร้อมกับท่านประธานทั้งสองขอกราบเรียนเชิญครับ วันนี้ทางของคุณพ่อเพนแข็งแรงด้วยเครื่องสักการะดอกไม้จันทร์ขออนุญาตกราบเรียนเชิญทุกท่านได้ขึ้นวางดอกไม้จันทร์นะครับขึ้นบันไดด้านหน้าแล้วลงบันไดด้านข้างทั้งสองข้างนะครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้เวลาประมาณ 18 นาฬิกาขออนุญาตกราบเรียนเชิญทุกท่านนะครับมาร่วมฟังพระคุณเจ้าสวด เจริญพุทธมนต์นะครับที่ศาลาแห่งนี้นะครับ วันนี้ทางเจ้าภาพมีความประสงค์ที่จะ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าได้มา เจริญพุทธมนต์เวลาประมาณ 18 นาฬิกา ก็ขอเรียนเชิญพี่น้อง บ้านโพเงินโพทองบ้านใกล้ชิดติดกันนะครับมาร่วมให้เกียรติทางเจ้าภาพมาร่วมฟังพระคุณเจ้าเจริญพุทธมนต์นะครับ แล้วก็ร่วมรับประทานอาหารด้วยกัน มือแรง มาขบมางำน้ำกันเด้อโดยเฉพาะสายแท่งเด้อ สายแท่งอย่าเมื่อเด้อมือนี้เด้อ มาขบมางานมาเป็นหมู่เจ้าภาพน้ำกันเด้อมือแรงเด้อ ทางเจ้าภาพต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่ไพศาล บัวมีเกตนะครับถือว่าเป็นตัวแทนของเจ้าภาพมากราบขอบพระคุณแขกที่มาร่วมส่งสการส่งดวงวิญญาณของคุณพ่อ เพนแข็งแรงเรียนเชิญครับ
ต้องขอขอบคุณทางท่าน สารวัตร
อดีตนะครับ อดีตสารวัตรกำนันตำบลคอนสวรรค์
เอาไป
ท่านพันตำรวจเอกดอนได้พิธีกร สำหรับวันนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านพนม บ้านโพนเงิน ญาติที่เดินทางมาจากทางใกล้ทางไกล ที่มาร่วมงานฌาปนกิจศพของคุณพ่อเพ็ญ แสงแรงนะครับ ในวันนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณ หากสิ่งใดขาดตกบกพร่องนะครับ ทางเจ้าภาพต้องขอโทษขออภัย แล้วก็ขอให้ท่านแขกผู้เกียรตินะครับ ได้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับ มื้อแลงนะครับ เวลาประมาณ 18 นาฬิกา
ค่ะ นี่ก็เป็นพิธีล้างหน้าศพนะคะ ก็คล้ายๆ กันกับทางบ้าน ทางมุกดาหารบ้านเฮาเนาะค่ะ ก็ล้างหน้าศพด้วยน้ำมะพร้าวคือกันเนาะค่ะ แต่ว่าก็บ่คือตรงที่เพิ่นก็สิใช้น้ำมะพร้าวจากลูกมะพร้าวสดๆ ไปเลยเนาะค่ะ ก็แตกต่างกันหม่องนี้เนาะค่ะ ค่ะ พอเสร็จพิธีก็คุยกันเล็กๆ น้อยๆ กับหลานชาย แล้วก็กลับมุกดาหารเนาะค่ะ เพราะว่าระยะทางไปมานี่ก็ไกลเนาะค่ะพี่น้อง ย้านค่ำย้านมืด แต่ก็มาถึงบ้านพอดีมืดเนาะค่ะ การเดินทางในมื้อที่ผ่านมาก็เป็นไปด้วยดีเนาะค่ะ ราบรื่น บ่มีอุปสรรคหยังเนาะค่ะ ถือว่าเป็นความโชคดีในการเดินทางเนาะค่ะ
มหาวิทยาลัยสกลนคร เขาขุด เขามี เขามุงอันนี้ไว้ข้างที่ตาย
ค่ะ ขอบคุณทุกการเบิ่งการชม ทุกไลค์ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตาม ทุกความฮักแพง ทุกความคิดฮอด คิดถึงที่มีให้กับช่องลิลลี่คนผู้ฮ้ายอยู่เสมอๆ เนาะค่ะพี่น้อง See you again tomorrow. สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ